สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ และข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมไว้ด้วยนะครับ
ข่าวดีมาอีกแล้ว เตรียมรับของขวัญปีใหม่ ปี 2566 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งคนละครึ่งช็อปช่วยชาติกันได้เลย ภายหลังที่ทางรัฐบาลได้มีการหารือถึงมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนตามมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยได้มีการมอบหมายให้ทุกหน่วยงานจัดทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ในช่วงปลายปี 2565 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ 2566 ซึ่งมีหลากหลายโครงการที่ได้ถูกนำกลับมาเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยในช่วงปีใหม่นี้ โดยที่ประชุมครม.มีมติอนุมัติงบปี 66 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 302.5 ล้านบาท โดยให้กรมธุรกิจพลังงาน เพื่อเป็นการช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยครอบคลุมถึงการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเป็นวงเงิน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดจำนวน 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 5.5 ล้านราย ทั้งนี้ที่ประชุมกบง.มีมติเห็นชอบการทบทวนการกำหนดราคาก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือ LPG โดยให้คงราคาขายส่งหน้าโรงกลั่น LPG ที่ 19.9833 บาทต่อกิโลกรัม ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อให้ราคาขายปลีก LPG อยู่ที่ประมาณ 408 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัม ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2565 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2565 ซึ่งการดำเนินการปรับราคาก๊าซ LPG ในครั้งนี้จะช่วยลดผลกระทบค่าครองชีพของประชาชน แต่จะทำให้กองทุนน้ำมันมีภาระเพิ่มขึ้น และเกิดปัญหาการลักลอบจำหน่าย LPG ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลค.ได้มีหนังสือประทับตาเรื่องการดำเนินการโครงการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ 2566 ให้แก่ประชาชน โดยระบุข้อความว่า ด้วยในคราวประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม คณะรัฐมนตรีมีมติให้ทุกส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐ เร่งพิจารณาแผนงาน โครงการในความรับผิดชอบ ที่สมควรดำเนินการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ พ.ศ. 2566 ให้แก่ประชาชน โดยแผนงานโครงการดังกล่าวต้องสามารถดำเนินการให้มีผลในทางปฏิบัติต่อส่วนรวมได้ทันในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างแท้จริง ไม่ขัดต่อกฎหมายและประกาศเตือนของคณะกรรมการการเลือกตั้ง และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วย เช่นโครงการคนละครึ่ง หรือคนละครึ่งเฟส 6 โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ทั้งนี้ให้ทุกส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐนำแผนงาน โครงการดังกล่าวเสนอต่อคณะรัฐมนตรีโดยเร็ว ภายในวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2565 เพื่อพิจารณาความเหมาะสมและสอดคล้องในภาพรวมก่อนหน้านี้นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.รับทราบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปี 65 โดยจะนำแพ็กเกจเดิมกลับมาเสนอที่ประชุมครม.เห็นชอบได้ประมาณเดือนพฤศจิกายน ปี 2565 โดยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟส 6 และช็อปช่วยชาติ เพื่อกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายการอุปโภคบริโภคและเป็นของขวัญปีใหม่ ซึ่งกระทรวงการคลังจะใช้แหล่งเงินจากงบประมาณที่มาจากงบกลางส่วนหนึ่งและเงินกู้ที่ยังเหลืออยู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าอยู่ระหว่างเตรียมแพ็กเกจขับเคลื่อนเศรษฐกิจร่วมกับหลายหน่วยงาน ทั้งนี้ในส่วนของกระทรวงการคลังเตรียมเสนอมาตรการรักษาระดับการบริโภคซึ่งต้องพิจารณาหลายปัจจัยด้านการบริโภคโดยยอมรับว่าต้องนำโครงการช็อปดีมีคืนกลับมาในช่วงต้นปี 66 เพื่อให้เกิดการใช้จ่ายในต้นปีหน้านายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่ากระทรวงอยู่ระหว่างเตรียมมาตรการช่วยเหลือด้านพลังงานให้กับประชาชนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่โดยต้นเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.เบื้องต้นคาดว่าจะยังคงใช้มาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟรายย่อยขนาด 300 ถึง 500 หน่วยซึ่งมี 17 ล้านคนทั่วประเทศและจะมีการขยายมาตรการใหม่เพิ่มด้วยในส่วนของอัตราค่าไฟฟ้าคาดว่าจะมีการตรึงอัตราค่าไฟฟ้า 4.72 บาทต่อหน่วยไปจนถึงไตรมาส 2 ของปี 66 หรือในช่วงของการคำนวณค่า FT งวดแรกของปี 66 ระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายน โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ความคืบหน้าล่าสุด บัตรคนจนประกาศผลครั้งสุดท้าย หากไม่ผ่านรีบแก้ไขภายใน 17 พฤศจิกายนก่อนเสียสิทธิ์ 28 ตุลาคม 2565 ลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 วงเล็บโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนตั้งแต่ 5 กันยายนถึง 27 ตุลาคม 2565 ณ เวลา 15 นาฬิกามีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น 22,100,594 ราย แบ่งเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ 9,719,819 ราย และการลงทะเบียนผ่านทางหน่วยงานรับลงทะเบียน 12,380,775 ราย สำหรับวันนี้ประกาศผลการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบที่ 7 วันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนช่วงวันที่ 14-19 ตุลาคม 2565 อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนข้างต้นนั้นเป็นเพียงจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้น โดยการเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้การลงทะเบียนตามโครงการเป็นการลงทะเบียนรายบุคคลวงเล็บผู้ลงทะเบียนแต่การตรวจสอบจะตรวจสอบทั้งรายบุคคลและสมาชิกในครอบครัว โดยขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้วงเล็บเกณฑ์บุคคล หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคล โดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัววงเล็บในกรณีที่มีคู่สมรสหรือบุตรซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัวจะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติและผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าประชาชนที่ต้องการได้รับสวัสดิการภายใต้โครงการไม่ว่าจะเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วหรือยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนโดยสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคม 2565 ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั่วประเทศตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานได้แก่ สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สำนักงานการคลังจังหวัด 76 จังหวัดทั่วประเทศสังกัดกรมบัญชีกลางที่ว่าการอำเภอทั้ง 878 อำเภอทั่วประเทศภายใต้กระทรวงมหาดไทย สำนักงานเขตกรุงเทพทั้ง 50 เขตศาลาว่าการเมืองพัทยาเมืองพัทยา นอกจากนี้ยังสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว และมีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต โดยหากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ขอให้ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร เช่น จำนวนบุตรที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้ เป็นต้น ให้ติดต่อแก้ไข หากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณ หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้น และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียน ใดก็ได้ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565